สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ท่านพระอุปนันทศากยบุตร เป็นพระประจำตระกูลของตระกูลหนึ่ง รับภัตตาหารอยู่เป็นประจำ หากของเคี้ยวของฉันอันใดเกิดขึ้นในตระกูลนั้น เขาก็จะเก็บของเคี้ยวของฉันอันนั้นไว้เพื่อท่านส่วนหนึ่ง สมัยนั้น ในเวลาเย็น เนื้อเกิดขึ้นในตระกูลนั้น เขาได้เก็บเนื้อนั้นไว้เพื่อท่านพระอุปนันทศากยบุตรส่วนหนึ่ง เด็กในตระกูลนั้นตื่นเช้ามืด ร้องไห้อ้อนวอนว่า พวกท่านโปรดให้เนื้อแก่กระผม ทีนั้น สามีสั่งภรรยาว่า เธอจงให้เนื้อส่วนของพระคุณเจ้าแก่เด็ก เราจะซื้อของอื่นถวายท่าน ลำดับนั้น ท่านพระอุปนันทศากยบุตร ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปถึงตระกูลนั้น นั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ ชายผู้นั้น เข้าไปหาท่านพระอุปนันทศากยบุตรถึงอาสนะ ครั้นถึงแล้ว ไหว้ท่าน แล้วนั่งลงณที่สมควรกล่าวว่า ท่านผู้เจริญเมื่อวันวานในเวลาเย็น ได้มีเนื้อเกิดขึ้น พวกข้าพเจ้าได้เก็บเนื้อนั้นไว้เพื่อพระคุณเจ้าส่วนหนึ่ง เด็กคนนี้ตื่นเช้ามืด ร้องไห้อ้อนวอนว่า พวกท่านโปรดให้เนื้อแก่กระผม พวกเรา จึงให้ส่วนของพระคุณเจ้าแก่เด็ก พระคุณเจ้าจะให้กระผม นำกหาปณะไปแลกอะไรมาขอรับ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรถามว่า ท่านบริจาคทรัพย์หนึ่งกหาปณะแก่อาตมาหรือ เขาตอบว่าใช่ขอรับ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรกล่าวว่า ท่านจงถวายกหาปณะนั้นแก่อาตมาเถิด ทีนั้น เขาถวายกหาปณะแก่ท่านพระอุปนันทศากยบุตร แล้วตำหนิประนามโพธนาว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้รับรูปิยะเหมือนพวกเรา พวกภิกษุ ได้ยินบุรุษนั้นตำหนิ ประนามโพธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิ ประนามโพธนาว่า ไฉนท่านพระอุปนันทศากยบุตร จึงรับรูปิยะเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้น ตำหนิท่านพระอุปนันทศากยบุตรโดยประการต่างๆแล้วจึงนำเรื่องนี้ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุปนันทศากยบุตรว่า อุปนันทะ ทราบว่าเธอรับรูปิยะจริงหรือ ท่านพระอุปนันทศากยบุตรทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษ ไฉนเธอจึงรับรูปิยะเล่า โมฆะบุรุษ การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือ ทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ ก็ภิกษุใดรับหรือใช้ให้ผู้อื่นรับทองและเงิน หรือยินดีทองและเงิน ที่เขาเก็บไว้ให้ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี